โอ้ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพลอยนะคะ Ploy.Sapphires ค่ะ กับช่วงคนเล่นของค่ะ วันนี้นะคะพลอยมีของอย่างหนึ่งมาเล่นให้ทุกคนดูค่ะ ซึ่งทุกคนอาจจะเคยเห็นกันในอินเทอร์เน็ต เป็นตัวนี้ Real Skin Patch นะคะพลอยไม่รู้วิธีใช้ เอาจริงๆอะดูจากหน้าตากล่องแล้วมันมีความเป็นเหมือนแบบเวชสำอาง ปกป้องผิวที่เป็นสิวนะคะ และเคลือบผิวและสามารถไม่ให้แบคทีเรียเข้าไปในผิวได้ ขนาดมันเท่านี้เองอะอันเล็กๆ มันก็เหมือนมีอะไรเคลือบผิวนะคะ เนี่ยเคลือบอยู่ ไม่ตึง โอ้แต่ขยับมากไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะเหี่ยว ฉะนั้นแสดงว่ามันต้องใช้เฉพาะจุด มันไม่ได้ทาให้ปื้ดทั้งหน้าเหมือนในคลิปนะ มาค่ะ ลงรองพื้นต่อ อันนี้เป็นลักษณะของการกดก่อนนะคะ ไม่ใช่ปาด เฮ้ย มันก็กริบอยู่นะดูดิ คือถ้ามองใกล้ๆนะคะ เราก็จะเห็นเป็นปื้ดๆเพราะพลอยทาหนามาก อย่างที่บอกค่ะ น่าจะทาแค่เฉพาะจุดหัวสิว หรือว่าวงเล็กๆมากกว่า แล้วก็บางๆ ไม่ต้องทาหนาแบบนี้นะคะ ไม่ work ค่ะ นี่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 เห็นปะ เดี๋ยวนี้เรามาลงรองพื้นแบบที่สองกันนะคะ เวลาลงรองพื้นอ่ะ เราห้ามใช้การใช้มือปาด เราควรใช้ฟองน้ำ tap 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 ไม่งั้นมันก็จะเป็นคราบอย่างที่พลอยลงไว้เมื่อกี้แล้วปาดออกมาปุ๊บเป็นขี้ไคลเลยอ่ะ อู้ โอ้โห อี ดูดิ เหมือนลอกสิวเสี้ยนบางๆ โอเคค่ะ ทุกคนก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าผลของการเล่นของเล่นไอชิ้นนี้ของพลอยเป็นยังไงบ้าง อ่ะ หายไปไหนแล้ววะ เอ๊ะ เจอแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะคะ ที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเจ้านี่ในตามอินเทอร์เน็ตเนาะ ก็พลอยเล่นให้ดูเรียบร้อยแล้ว ก็ตัดสินใจกันซื้อได้เต็มที่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ไว้ติดตามคลิปใหม่คราวหน้าพลอยจะเอาของอะไรมาเล่นให้เพื่อนดูอีก แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Channel พลอยนะคะ เพื่อที่จะติดตามกันไปเรื่อยๆ แล้วดูคอนเทนต์ที่พลอยจะนำเสนอกันอีกเนาะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไปกันแบบหน้าอย่างเงี้ยล่ะ <laughs> ครึ่งหน้าสวย ครึ่งหน้าไม่สวย คือถ้าเราเป็นคนที่มีรูขุมขนกว้างนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบแผ่นที่เป็นรูๆแบบนี้นะคะ